เรามาที่นี่ได้ไงเมื่อกี้อยู่ร้านทำเล็บ ฮะ ยังไงเร็ว
คิดอยู่ทุกคน
ถ้าคิวก่อนหน้าเขาซื้อใบนั้นไปทำไง
มันต้องมีหลายใบสิ
ไม่มีหลายใบชาแนลอะช็อปหนึ่งมีไม่กี่ใบ พร้อมยังแต่ดึงวันนี้เราเสียตังค์ที่
ขอตัวไปดูก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าจะเสียตังค์ไหม
A few moments later.
รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็คือ Chanel ไม่มีของทุกคน Chanel คือของหมดนะคะ เขาบอกว่าเข้ามาแล้วแล้วก็หมดแล้ว แต่จริงๆอ่ะจีก็เห็นตามร้านหิ้วแหละ แต่เราแอบสบายใจมากกว่าที่ซื้อในช็อปเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูอีกร้านกันก่อนว่ามีของไหมเอ้ยมีนี่โทรเช็คแล้ว
มีโทรเช็คก่อนมาแล้ว
เนี่ยถ้าอยู่บอกให้เลี้ยวรถไปเอ็มควอเทียก็ไม่ต้องเสียเงินเอา
เมื่อกี้ใครขับรถ ใครตัดสินใจว่าจะเลี้ยวไม่เลี้ยว
เวลาทุกคนถามเราตอนใน story อ่ะตอบลำบากใจมากเพราะว่ามาม่า follow อยู่
รู้เรื่องป่ะ
เฮ้ยทำไมปกเสื้อมันเละเทะอย่างนี้ เสียใจนะคะ
ได้เวลา ชูในมือขึ้นมาสิ ฮะ
เล็กๆไงพรุ่งนี้วันเกิดขอนิดนึง
เออ โอเค
สถานีต่อไปทำงานค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับไป unbox กัน
เราไปกินข้าว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปเลยนะคะ เราไปเสียทรัพย์มาอีกแล้ว รอบนี้เป็น BOYY นะคะ นี่ยังไม่ได้แกะเลย เรามาแกะพร้อมทุกคน ออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่สาวกแบรนด์นี้นะคะ คือชอบนะ จริงๆชอบกระเป๋าหลายใบของเขามากๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เห็นคนใช้เยอะอะทุกคน เยอะแบบเยอะมากจริงๆ อย่างแบบคาวหรือว่าบ๊อบบี้นะคะ คือของปลอมก็เยอะมากด้วย เราเลยเหมือนไม่กล้าที่จะ spend นะนึกออกไหม แต่รอบนี้นะคะ น้องเข้าตาต้องใจมากจริงๆ คือเห็นปุ๊บโทรปั๊บขับรถไปเอาเลยทันที นั่นก็คือแทนแทน เปิดออกมาด้านในเขามีกล่องแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ในกล่องก็จะมีถุงผ้าใส่กระเป๋ามาให้อีก และแน่นอนว่าเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ หลายคนน่าจะพอเดาได้แล้ว น้องคือ boyy wonton charm นะคะ หนัง Pebble แบบนี้เลยจะมีความเป็นลาย texture กรวดหน่อยๆเนาะสีที่จีเลือกมานะคะ เป็นสี chantilly ขออ่านแบบภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะเพราะว่าอ่านแบบฝรั่งเศสไม่ได้จริง chantilly ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าวิปครีมนะคะ ก็จะออกแบบขาวๆนวลๆแบบนี้เลย น่ารักมาก ชอบมาก รุ่น charm เนี่ยเขาจะไม่ได้มีสีให้เลือกเยอะเท่ากับไซส์ปกตินะคะ ส่วนมากจะเป็นสีที่ออกไปทาง basic color แต่ละสีก็จะมีหนังเรียบหนังหยาบต่างกันไปเนาะ ใบแรกที่เห็นแล้วเข้าตาจริงๆไม่ใช่น้องคนนี้นะคะ จะเป็น wonton ไซส์20 สี polenta ทุกคนแบบเหลืองไข่นวลๆอ่ะน่ารักมากอันนั้นเข้าตามาก แต่จี search ในเว็บเราไม่เจอใบนี้นะคะ เจอแต่ที่เป็นมือสองก็เลยปัดตกไป แล้วสี polenta เนี่ยก็ไม่มีไซส์ charm ด้วย คือจะอยากได้ไซส์ charm เป็นหลักไงทุกคน ด้วยความที่เขาเป็นหนังหยาบมี texture นะคะ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็ไม่ต้องระวังมากมายอะไร สีขาวแบบนวลๆอย่างเงี้ยก็จะเข้าได้ง่ายกับทุกชุดเลย ด้านในนะคะเขาก็จะมีสายยาวมาให้แบบนี้ให้เรา cross body ได้ เป็นสายเรียบๆนะไม่ได้มี detail อะไร ตัวหูกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็สามารถถอดออกมาคล้องกันได้เหมือนไซส์ปกติเลย แต่มันจะแน่นๆนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นใบเล็กนะคะ เราว่าสายปกติแบบไม่ต้องคล้องเลยอะก็สวยแล้ว อะไรตรงนี้ของเขานะคะ ก็ใช้งานได้ practical ปกติเลยทุกคนไม่ได้ยากอะไรนะคะ texture เขาจริงว่าคล้ายๆกับตัวซีรีเลยนะคะ จะมีความแบบลมควันนิดๆเนอะแล้วก็มีคำว่า boy อยู่ตรงนี้เห็นไหม ด้านในของเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยทุกคน อันนี้เขาจะมีการ์ดมาให้เราด้วยนะคะ texture แบบหนังกลับเนอะส่วนตัวเรามองว่าใส่ของที่จำเป็นได้แบบพอดี คือใส่กุญแจรถได้ ใส่ลิปได้นะคะ ใส่เงินได้ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้ว ใบจิ๋วบางใบใส่อะไรไม่ได้เลยนะ ทุกคนใส่ได้แต่เหรียญอะอันนี้ได้ขนาดนี้จริงว่าเลิศแล้ว ฝาปิดตรงนี้เขาจะเป็น magnet นะคะ ก็ใช้งานได้แบบสะดวกเลย
เวลาที่ถือแบบไม่ใส่สายสะพายมันอาจจะดูเล็กแล้วก็คล้องนิ้วยากนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าพอใส่สายสะพายออกมาแล้วนะคะ เราว่าน่ารักมากเลย คือพอขึ้นเป็น shoulder bag อะมันจะมีความยาวนิดนึง แต่ว่าพอสะพายเป็น cross body แล้วมันพอดีตัวมากๆ จากที่ได้ลองใช้งานมาหลายลุคแล้วนะคะ สักพักแล้วเนอะจีชอบมาก คือมันแบบ matching กับลุคได้เยอะมากๆนะคะ ถือกับอะไรก็เข้าไปหมดเลย ที่สำคัญคืออย่างที่บอกนะน้องค่อนข้างจะ practical ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือใส่ของจำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้อะ
โดยรวมคือชอบนะคะ ชอบมากเลยแหละ ยิ่งพอ search หาแล้วไม่มีรีวิวอะยิ่งรู้สึกว่าต้องซื้อมารีวิวให้ทุกคนนะคะ นี่ทำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย ใบนี้จีได้มาจากช็อปที่ Central Embassy นะคะ ราคา 13,900 บาท พี่ๆในร้านน่ารักทุกคนเลย ยิ้มแย้มสดใสนะคะ เข้าไปเรารู้สึกแบบ comfort ที่จะช้อปปิ้งอะตอนแรกอะตั้งใจไปช็อปอีกใบหนึ่งอีกร้านหนึ่งที่ทุกคนเห็นเมื่อต้นคลิปนั่นแหละ แต่ว่าเดินออกมาด้วยความ fail นะคะ คือไม่ใช่ fail ที่ไม่มีของนะ แต่เรารู้สึกเหมือนโดนมอง look down ยังไงไม่รู้เลยอะมีใครเคยโดนแบบจีบ้างไหมคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้นะคะ แต่นั่นแหละใดๆก็คือจะบอกว่าพี่ๆที่บอยไม่เป็นนะคะ น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลย เดี๋ยวต้องได้หาทำกลับไปตำอะไรอีกแน่นอน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะ ใครชอบคลิปแบบนี้อีกก็ดูกันเยอะๆนะ จีจะได้มีกำลังทรัพย์ไปซื้อมารีวิวให้ทุกคนอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว หวังว่าจะ enjoy กันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย